สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน พบกับรายการวรรณกรรมสองแควในรูปแบบของแพลตฟอร์มใหม่นะคะที่ออกอากาศโดยในลักษณะของวิดีโอนะคะดังนั้นสำหรับครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของรายการวรรณกรรมสองแควโดยมีดิฉันสุภาพรคงศิริรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ รายการวรรณกรรมสองแควในวันนี้นั้น ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของกฐินซึ่งเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของการทอดกฐินพอดีหลายวัดก็คงจะมีการทอดกฐินกันนะคะดังนั้นเรามาดูก่อนว่าคำว่ากฐินนั้นหมายถึงอะไร กฐินถ้าแปลตามความหมายตามคำศัพท์ของมัน มันแปลว่าไม้สะดึงท่านผู้ฟังคงรู้จักไม้สะดึงนะคะไม้สะดึงก็คือการเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นกรอบจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมหรือกรอบวงกลมก็ได้นะคะแล้วก็เอาผ้าเนี่ยสำหรับเพื่อมายึดผ้าไว้ให้ผ้านั้นมีความ ตึงนะคะเพื่อจะได้เย็บได้สะดวก อันนี้คือความหมายของกฐินนะคะจริงๆแล้วกฐินแปลว่าสะดึง ทีนี้ที่มาแห่งคำว่ากฐินนั้น เวลาทำไมต้องใช้สะดึงในการทอดเนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นนะคะในสมัยก่อนนั้นมี พระที่จะมี จีวรของพระภิกษุนั้นเวลาที่จะทำจะนุ่งครองห่มนั้นแม้ว่าคนจะ ทอมาเป็นผ้าผืนเดียวผืนยาวแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะห่มคลุมได้นะคะทั้งหมดดังนั้นท่านผู้ฟังก็ลองสังเกตนะคะว่าพระจีวรของพระภิกษุนั้นจะมีลักษณะของการเย็บที่เป็นรอยต่อเหมือนผ้าหลายชิ้นที่มาเย็บต่อกัน และถ้ามองให้ดีนะคะผ้าที่มาเย็บต่อนั้นต่อกันนั้นจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนตารางสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เหมือนกับผืนนาเวลาที่เราขึ้นเครื่องบินนะคะท่านผู้ฟังแล้วเรามองลงไปที่ผืนนาเราจะเห็นผืนนานะเป็นตารางเหมือนสี่เหลี่ยม จีวรของพระก็เป็นอย่างนั้นนะคะซึ่งทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงที่มาที่ไปว่าทำไม นะคะจีวรถึงต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคำว่ากฐินที่บอกว่าคือไม้สะดึงเนี่ยสำหรับกึ่งเนี่ยเพราะ ผ้าที่ทอมาสมัยโบราณมัน ไม่ยาวหรือกว้างพอเขาก็ต้องเอาผ้าอันนั้นนะมาตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็มาเย็บติดกันแต่สมัยโบราณไม่มีจักรตั้งแต่ครั้งพุทธกาลไม่มีจักร นั้นจะทำยังไงให้ผ้านั้นเย็บนั้นติดและไม่มีรอยย่นก็ต้องเอาผ้าไปขึงไว้กับไม้สะดึงแล้วก็มาเย็บติดกันใช้วิธีการที่เรียกว่าด้นด้วยมือนะคะแล้วต่อกันเป็นผืนผ้าใหญ่มีลักษณะมองเผินๆถ้าคลี่ผ้าออกมาแล้วก็จะเหมือนกับพื้นท้องนาสี่เหลี่ยมเป็นตารางนี่คือที่มาความหมายของคำว่ากฐินนะคะระยะเวลาในการทอดกฐินนั้นมีระยะเวลาทอดเพียงแค่1เดือนเท่านั้นคือหลังจากที่ออกพรรษาแล้วคือแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12ก็คือลอยกระทงนั่นหมายถึงว่า1เดือนเท่านั้นและส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทอดวันลอยกระทงเพราะมันเป็นวันที่เรียกว่าเป็นความสุขนะคะดังนั้นในทางของทางโลกแต่ทางสงฆ์นั้นก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะมักจะสิ้นสุดในวันที่10นะคะ14ค่ำเดือน12ทีนี้เราก็จะมาดูอีกว่า มันมีคำหนึ่งที่เราควรจะรู้จักคือคำว่ามหากฐินกับจุลกฐิน ลักษณะการทอดกฐินนั้นในสมัยโบราณอย่างที่เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบแล้วว่ามหากนะคะจะชาวบ้านจะเอาผ้ามาเมื่อเอาผ้ามาให้พระภิกษุแล้วพระนะคะแล้วก็มีการเย็บ มาย้อมสีแล้วก็มาเย็บต่ออันนั้นจะสะดวกขึ้นเพื่อมาเป็นผืนอย่างนั้นเรียกว่ามหากฐิน แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะเรียกว่าจุลกฐินจุลที่แปลว่าเล็กนะคะจุลกฐินจุลกฐินจะมีความยุ่งยากมากเพราะอะไรในครั้งประวัติในครั้งพุทธกาลนั้น จะเริ่มตั้งแต่มีการทอนะเอาฝ้ายเนี่ยมาทอเป็นเส้นด้ายจากเส้นด้ายที่ปั่นทอแล้วเอามาทอมาเป็นผืนผ้าจากผืนผ้าที่ได้เป็นผืนใหญ่แล้วเอามา ตัดเป็นชิ้นเล็ก ลงแล้วก็เอาไปย้อมเมื่อย้อมเสร็จแล้วเอาผืนผ้าที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมทั้งหลายแหล่นั้นมาเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สมัยโบราณนั้น ใช้เวลาทำต้องให้แล้วเสร็จภายใน1วัน ภายใน1วันนะคะซึ่งเป็นงานที่ยุ่งยากมากแต่ก็ถือว่าได้กุศลแรงตอนหลังคนจึงไม่ค่อยนิยมทำและพระสงฆ์ก็ไม่มีความชำนาญในการที่จะทำเย็บปักอย่างนั้นมากนะคะดังนั้นก็เลยต้อง มักปัจจุบันก็เลยไม่เป็นที่นิยมไป ทีนี้เวลาที่จะทอดกฐินนั้น โดยปกติแล้ว คนที่จะไปทอดกฐินเนี่ยมันจะมีคำว่าจองกฐิน คนที่จะทอดกฐินนะคะ ที่จะเป็นเจ้าภาพจะเจ้าภาพร่วมหรือใครจะก็แล้วแต่จะต้องไปติดต่อกับวัดนั่นคือมันมีศัพท์คำว่าจองกฐินนะคะจองกฐินคือติดต่อกับทางวัดให้รับทราบดังนั้นเมื่อถึงเวลาก็จะได้มาทอด ที่มันก็จะมีถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปจองกับวัดไว้ บางทีเนี่ยมันจะมีศัพท์อีกคำหนึ่งขึ้นมาคือกฐินจรจรที่แบบจอจานรอเรือนะคะกฐินจรกฐินจรนี้นั้นหมายถึงไม่ได้จองแล้วก็ไปเจอวัดที่ไม่ได้มีใครจองกฐินนะคะไม่มีคนมาทอด ก็ ไปทอดเลยเรียกว่ากฐินจร บางทีเนี่ยชาวบ้านสมัยโบราณเขาเรียกกฐินจรนี้ว่ากฐินโจรก็มีนะคะคือเปลี่ยนเสียงจากจรเป็นโจรก็เหมือนกับเป็น มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาทอดโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวกับทางวัดไว้ก่อนนะคะ คือไม่ได้จองล่วงหน้านะคะที่มันมีศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ากฐินตกนะตกแบบตก อะไรตกหล่นนะกฐินตกคำว่ากฐินตกนี้นั้น หมายถึงว่าเมื่อสิ้นใกล้จะหมดนะคะใกล้จะหมดช่วงเทศกาลทอดกฐินซึ่ง1เดือนนั้นนะมีวัดบางวัดที่อยู่ห่างไกลแต่ว่าไม่มีใครไปจองกฐิน ซึ่งวัดเหล่านี้จะได้รับความลำบากนะคะเพราะมันไม่มีเงินที่จะมาช่วยบูรณะซ่อมแซมวัดดังนั้นนะคะบางคนเนี่ยพอไปเจออย่างเงี้ยก็จะหา ไปทอดในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นพระองค์ได้เจอวัดในต่างจังหวัดหลายวัดที่ไม่มีคนมาทอดกฐินพระองค์ก็เลยโปรดเกล้าให้มีการทอดกฐินดังนั้นกฐินลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่ากฐินตกหรือบางคนก็เรียกว่ากฐินตกค้างก็คือมันไม่มีคนมาทอดแล้วก็ไปหานะคะเราก็ไปนะหาเจ้าภาพร่วมกันมาทอดนะคะงั้นเราก็จะเห็นผ่านมาว่าเราได้รู้ความหมายของคำว่ากฐินที่แปลว่าไม้สะดึงรู้จักคำว่ามหากฐินจุลกฐินกฐินจองกฐินกฐินจรหรือกฐินโจรแล้วก็กฐินตกค้างหรือกฐินตกแล้วนี่เราลองมาดูต่อนะคะ ประวัติความเป็นมาของการทอดกฐินนั้นแน่นอนพุทธศาสนานั้นสืบทอดมาเป็นเวลายาวนานมากนะคะ ในการทอดกฐินนั้นเราจะมีคำศัพท์คำหนึ่งคำว่าพิธีกรานกฐินกอไก่รอเรือนะคะสระอานอหนูพิธีกรานกฐินก็คือการที่พระสงฆ์รับผ้าที่มีคนนำมาถวายในช่วงเทศนะคะในช่วงเทศกาลกฐินเนี่ยแล้วตัดเอามาตัดแล้วก็มาย้อมแล้วก็เอามาเย็บ นะคะเย็บติดกันนะคะแต่เดิมเป็นอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็อนุโลมไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็เพียงแค่มีผ้าไตรจีวรมาแล้วก็ทำพิธีอนุโมทนา ในช่วงระยะเวลาของ หลังจากออกพรรษา1เดือนนะคะทีนี้พระ ในการทอดกฐินนั้นพระภิกษุที่จะรับกฐินนั้นคุณสมบัติก็คือต้องจำพรรษาอยู่ในวัดอย่างน้อยที่สุดคือ1พรรษาครบ3เดือนและพระที่จะรับในการทอดกฐินต้องมีอย่างน้อย5รูปด้วยกันนะคะ5รูปด้วยกันนะคะจึงจะสามารถที่จะ รับกฐินได้ถ้าหากว่าน้อยกว่า5รูปไม่ถือว่าเป็นกฐินนะคะดังนั้นท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าเวลาไปทอดกฐินตามวัดเนี่ยต้องมีพระอย่างน้อยที่สุดคือ5รูปจึงจะรับกฐินได้ค่ะ ทีนี้ ประวัติของการทอดกฐินนั้น คือครั้งสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุประมาณ30รูปเดินทางจากเมืองสาเกตเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองเวสาลีแต่เมื่อเดินทางมาแล้วเหลือระยะเวลาอีกประมาณ6โยชน์นะ6โยชน์นี่ก็ลองนะคะเราลองคำนวณคร่าวๆนะคะท่านผู้ฟังก็คือ อะไร4ศอกเป็น1วานะคะวาเราเนี่ยก็คือประมาณฝั่งกลางออกไปอย่างนี้นะคะ20วาเป็น1เส้น20วาเป็น1เส้นนะคะ400เส้นเป็น1โยชน์นั้นก็เหลือ ประมาณ400โยชน์ก็จะถึงเมืองเวสาลีแล้วแต่เผอิญนะคะท่านผู้ฟังมันติดช่วงฤดูกาลของเข้าพรรษาพอดี ซึ่งในพุทธเจ้าบัญญัติว่าระหว่างที่อยู่ในพรรษาเข้าพรรษานั้นห้ามไม่ให้พระภิกษุสงฆ์เดินทางไปไหนเพราะท่านกลัวว่าจะไปเหยียบย่ำพื้นท้องนาของชาวบ้านทำให้พืชไร่เสียหายดังนั้นพระภิกษุทั้ง30รูปนี้จึงต้องจำพรรษาอยู่รออยู่ก่อนนะคะเมื่อออกพรรษาแล้วแม้ว่ายังไม่หมดฤดูฝนแต่มันออกพรรษาแล้วท่าน30รูปนี้ก็เร่งรุดเดินทางไปที่เมืองนะคะเวสาลีไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้เห็นนะคะคือมันเหยียบย่ำดินโคลนมาเปื้อนไปหมดดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าได้เห็นแล้วก็ เลย โปรดอนุมัตินะคะบอกว่าให้ภิกษุทั้งหลายต่อไปนี้ทำพิธีการกรานกฐินคือในช่วง1เดือนก่อนที่หลังจากที่ออกพรรษาแล้วเป็นเวลา1เดือนได้นี่คือที่มาที่ไป ส่วนลักษณะผ้าที่เป็นจีวรเป็นรูปเหมือนผืนนานั้นเป็นความคิดของพระอานนท์เพราะพระพุทธเจ้านั้นชี้ให้พระอานนท์ดูว่านี่เธอเห็นผืนนานี้ไหมมีความงดงามหรือไม่พระอานนท์บอกว่างดงามพระเจ้าข้าเธอจะทำอย่างไรให้จีวรมีลักษณะที่งดงามประดุจเหมือนกับผืนนาดังนั้นนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมจีวรของพระภิกษุสงฆ์จึงเป็นตารางสี่เหลี่ยมเหมือนกันกับผืนท้องนาและเราก็จะเห็นว่าในเถรวาทของเราเราเย็บอย่างเนียนกลืนมากเลยแต่ถ้าท่านผู้ฟังได้มีโอกาสได้ดูหนังหรือดูภาพยนตร์จีนที่มีพระภิกษุฝ่ายมหายานอย่างเส้าหลินทั้งหลายจีวรที่ห่มก็จะเห็นว่าเป็นตาสี่เหลี่ยมนั่นคือที่มาแบบเดียวกันแต่นั่นเป็นลัทธิของมหายานแต่ความคิดในเรื่องของผืนนาที่อยู่บนผืนจีวรนั้นแบบเดียวกันค่ะ ทีนี้อานิสงส์สำหรับพระสงฆ์ที่ได้รับพิธีกรานกฐินแล้วจะมีอานิสงส์อยู่5อย่างด้วยกันนะคะ อย่างที่1ก็คือ เมื่อรับนะคะ กรานกฐินเมื่อรับกฐินแล้วพระภิกษุรูปนั้นนะคะสามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้านโดยไม่ต้องบอกลาพระภิกษุด้วยกันเพราะในพุทธบัญญัติได้กล่าวไว้ว่าการที่พระสงฆ์จะไปค้างที่อื่นจะออกจากวัดไปต้องบอกกล่าวกับพระภิกษุดังนั้นก็จะได้รับเหมือนกับสิทธิพิเศษนะคะข้อที่2สามารถที่จะพระภิกษุที่รับการกฐินแล้วสามารถที่จะเดินทางไปโดยไม่ต้องเอาไตรจีวรไปด้วยเพราะว่าในพุทธบัญญัติได้กำหนดว่าการที่พระจะเดินทางไปเนี่ยก็คือผ้าสามผืนไตรจีวรนี่แหละต้องติดตัวไปด้วยนะคะดังนั้นท่านก็อาจไม่ต้องเอาไปนะคะประการที่3อานิสงส์อย่างที่3สำหรับพระภิกษุสงฆ์ก็คือว่า สามารถที่จะฉันอาหารได้โดยการล้อมวงได้สมัยก่อนพุทธเจ้ากำหนดนะคะบัญญัติไว้ว่าเวลาพระภิกษุสงฆ์ที่จะฉันอาหารนั้นจะไม่ให้ล้อมวงนะคะต้องนั่งแถวฉันตรงหน้าพิจารณาอาหารของตัวเองเท่านั้นนะคะแต่ต่อมามันก็มีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าการล้อมวงเนี่ยมันก็ประหยัดในเรื่องของอาหารด้วยก็เป็นการปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมแต่ในสมัยโบราณพระที่รับกฐินแล้วสามารถที่จะนั่งล้อมวงฉันอาหารได้ อันที่4อานิสงส์ข้อที่4ก็คือว่า สามารถที่จะเก็บจีวรที่ยังไม่ได้ใช้คือเป็นจีวรใหม่ได้นะคะสามารถเก็บได้คือพุทธศาสนาสอนให้พระภิกษุไม่สะสมตามพุทธบัญญัติกำหนดว่าจีวรของพระที่ยังใหม่สมมุติได้มาใหม่เนี่ยจะเก็บไว้ได้ไม่เกิน10วันค่ะแต่พระภิกษุที่รับกฐินแล้วจีวรใหม่ที่ยังไม่ใช้มีญาติโยมมาถวายสามารถเก็บได้อันนี้คืออานิสงส์ของพระที่รับการกฐิน ต่อไปประการสุดท้ายก็คือลาภที่เกิดขึ้นนะคะที่เกิดขึ้นนั้นคือในช่วงของการกรานกฐินหรือการให้นะถวายของต่างๆถวายจีวรอะไรนั้นจะเป็นของพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้นซึ่งได้รับการกรานกฐินแล้วดังนั้นมันก็มีลักษณะที่ไม่ใช่เหมือนกับสังฆทานก็คือเมื่อไปถวายกับพระรูปใดรูปนั้นก็จะได้นะคะนี่คืออานิสงส์ของพระที่ได้รับการกรานกฐินแล้ว เป็นทั้งหมดความรู้ความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของกฐินนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ